สิ่งที่เราพบว่าคนที่พอสูงอายุขึ้นไปเนี่ยมักจะมีโรคประจำตัวนะครับและมีความผิดความเปลี่ยนแปลงทางเส้นเลือดกับเส้นประสาทนะครับทำให้การสนองตอบทางเพศเนี่ยนะฮะ ลดลงมีความผิดปกติหรือเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ลดลงนะครับเพราะฉะนั้นจะทำให้ โดยเฉพาะทางเส้นเลือดนะครับจนเลยทำให้เกิดอาการหย่อนพบอาการหย่อนสมรรถภาพทางเพศมากขึ้น ความเชื่อที่ว่าคนสูงอายุนี่จะมีความต้องการทางเพศแล้วก็ การมีความสัมพันธ์ทางเพศลดลงนะฮะอันนี้ไม่จริงนะครับมีรายงานทางการแพทย์หลายฉบับนะครับระบุออกมาว่าคนสูงอายุนะอายุมากกว่า แปดสิบ ปีด้วยซ้ำนะครับยังมีความต้องการทางเพศอยู่นะครับกว่าร้อยละแปดสิบ แต่ว่ามีเพียงร้อยละสิบห้าเท่านั้นที่ยังมีความสัมพันธ์ทางเพศได้ นะทั้งนี้เนื่องจากว่าคนสูงอายุมักจะมีโรคประจำตัวนะครับ โรคประจำตัวเรื้อรังทานยาอะไรเป็นประจำและทำให้การสนองตอบทางเพศเนี่ย มีความผิดปกติไป ถ้ามาพบแพทย์แล้วนะครับเราจะมีวิธีการรักษายังไงบ้างสิ่งแรกที่เราต้องทำก็คือเราต้องเราต้องหาสาเหตุก่อนว่าสาเหตุจากอะไรก็จะเป็นแพทย์เราก็จะทำการซักประวัติแล้วก็ตรวจร่างกายนะครับว่ามีโรคประจำตัวอะไรบ้างไหมทานยาอะไรเป็นประจำหรือเปล่านะครับแล้วก็อายุ นะฮะประวัติทางเพศว่าเป็นยังไงบ้างเพื่อเราจะเลือกหาวิธีการที่เหมาะสมให้คนไข้ ในคนที่สูงอายุถ้ามีโรคประจำตัวมากๆเช่นเป็นโรคหัวใจอะไรพวกนี้เราก็คงจะแนะนำสิ่งที่เหมาะสมให้เขา นะครับแล้วก็ให้แนะนำวิธีการรักษานะครับสิ่งแรกสิ่งที่สำคัญที่สุดคือความเข้าใจกันระหว่างคือ ชายที่สูงอายุที่มีอาการอาการหย่อนสมรรถภาพทางเพศแล้วก็คู่สมรส เนี่ยคงจะต้องมีความเข้าใจกันนะครับโดยเฉพาะคนสูงอายุเนี่ยการสนองตอบทางเพศเนี่ย จะช้าลงมันจะไม่เหมือนในวัยหนุ่ม นะแต่ว่าถ้าไม่มีความเข้าใจเลยระหว่างคู่สมรสก็จะทำให้ มีความผิดปกติทางจิตใจ เกิดความกังวลอย่างนี้นะครับเกิดภาวะซึมเศร้าขึ้นก็จะทำให้โรคเนี่ยเป็นมากขึ้น ถ้าภรรยาไม่มีความเข้าใจเลยนะครับก็จะทำให้สามีนี่มีความกังวลมากขึ้นนะครับไอ้ภาวะทางจิตใจก็จะทำให้ โรค อี เอ หย่อนสมรรถภาพทางเพศที่เป็นอยู่แล้วเนี่ยเป็นมากขึ้น นะครับเร็วลง เร็วลง คือเร็วลงก็คือไอ้แทนที่ว่า แทนที่ว่ามันจะค่อยๆเป็นไปค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะก็กลับจะเร็วลงแล้วก็สามีจะขาดความมั่นใจ ใน ในความเป็นชายของตัวเองก็จะทำให้อาการหย่อนสมรรถภาพทางเพศนี้เป็นมากขึ้น สิ่งที่สำคัญก็คือว่าถ้าพาภรรยามาเราก็จะทำความเข้าใจกับตัวภรรยาเองว่าอันนี้เป็น สิ่งที่เกิดขึ้นตามมาจากอาการหรือจากภาวะสูงอายุที่มีการตอบสนองช้าลงหรือจากโรคที่เป็นอยู่